เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณตอบกลับชาวเน็ตขอให้แยกแยะ part การบวชมันจบไปแล้ว ปัดไม่ได้ใส่จีวรมาปาร์ตี้ พร้อมมาบอกโปรแป้งพัฟออร่าริชหนึ่งแถมหนึ่งในตะกร้าผมด้วยคุณผู้ชมครับ
เออปาร์ตี้ก็ส่วนปาร์ตี้พระบวชจบแล้วไม่ใช่ว่าเราบวชเราใส่จีวรแล้วเรามาปาร์ตี้โน
โอ้โห เนี่ยฮะ เรียกว่าเป็นอีกคำตอบหนึ่งที่หลายคนบอกว่าสมกับเป็นพี่เจนจริงๆ และแน่นอนครับว่าพี่เจนเนี่ยมาครั้งนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวแต่มาพร้อมกับแป้งพัฟออร่าริชที่อยู่ในตะกร้าผมตอนนี้ เรียกว่าพี่เจนเนี่ยโตมาด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนล่าสุดเตรียมครบรอบปีที่ สิบ ของแป้งพัฟออร่าริชแล้วนะครับ แล้วตัวผมเองเนี่ยก็ใช้แป้งพัฟตัวนี้ออกงานอยู่บ่อยๆตั้งแต่ตลับเก่าจนเนี่ยฮะ คือเขามีการอัปเกรดตลับใหม่ให้สวยขึ้นใช้งานง่ายกว่าเดิม แต่ยังคงเนื้อแป้งที่บางเบาปกปิดดีแบบที่ผิวเรียบเนียนสุดๆ พร้อมใส่สารสกัดสูตรพิเศษมาให้ถึง สิบเอ็ด ตัวเต็มๆเอาจริงใส่ซะผมนึกว่ามันเป็นสกินแคร์ แถมตลับนี้ยังช่วยให้คุมมันมากขึ้นกว่าสูตรเดิมและกันแดดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกง่ายๆเลยก็คือพกตัวนี้ตลับเดียวเอาอยู่เลยจริงๆ แล้วเรื่องที่ว่าแป้งกันน้ำคอนเซปต์นี้ไม่มีแผ่วนี่ ผมฉีดให้ดูกันสดๆตรงนี้เลยเป็นไง นี่ ไม่คราบไม่ drop เป๊ะเหมือนเดิม ผู้ชายแบบเราเนี่ยก็ใช้ได้เพราะเขามีให้เลือกถึง สาม เฉดด้วยกัน อย่างผมเนี่ยก็คือใช้เฉดกลางๆประมาณเบอร์ สอง ไม่วอกไม่ลอย ยังไงก็ต้องรีบกดกันก่อนได้เลยนะครับ เพราะในตะกร้าผมตอนนี้มีโปร หนึ่ง แถม หนึ่ง แค่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า บาท หรือจะตุนก็จัดโปร สาม แถม สอง แค่ หนึ่งพัน บาทไปเลยของดีขนาดนี้ต้องรีบจัดกันด่วนเลยนะครับ